ลองจินตนาการดูนะครับในโลกที่มีทั้งยักษ์มังกรปีศาจแล้วก็คนที่กินผลปีศาจกับมีมนุษย์ธรรมดาเพียงกลุ่มหนึ่งที่สามารถใช้ร่างกายของตัวเองเนี่ยทำสิ่งที่เหนือมนุษย์ได้จริงๆและศิลปะการต่อสู้นั้นมีชื่อว่า Rokushiki หรือรูปแบบวิชาทั้งหกครับหลายคนเนี่ยก็รู้จักมันมาจาก ซี พี ไนน์ ตอนภาค เอ็น เอส Lobby แล้วนะครับแต่ความจริง Rokushiki หรือวิชาหกรูปแบบเนี่ยไม่ใช่แค่ทริคหรือท่าโจมตีแต่มันก็คือวิชาที่ฝึกจนเหนือขีดจำกัดของมนุษย์สร้างให้คนธรรมดาเนี่ยแข็งแกร่งเทียบเท่ากับคนร้อยคนได้โดยรากฐานของวิชานี้นะครับมีทั้งหมดหกท่าแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือยังมีท่าที่เจ็ดซึ่งดูเหมือนเนี่ยจะเป็นท่าลับแล้วก็มีผู้ใช้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ไปถึงจุดนั้นได้จริงสมาชิก ซี พี ไนน์ เกือบทุกคนนะครับมีสไตล์การใช้วิชาหกรูปแบบแตกต่างกันออกไปเหมือนเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ถือพู่กันคนละแบบนั่นแหละครับคาคุเนี่ยก็เชี่ยวชาญวิชาอย่างท้าววายุฟุคุโร่เชี่ยวชาญท่าอย่างโซจาบาก็ใช้กายาเหล็กได้เหนือกว่าทุกคนและรุจิก็คือภาพรวมของความสมบูรณ์แบบนั้นครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือวิชาหกรูปแบบเนี่ยไม่ได้วัดกันด้วยการเดาแต่มีมาตราการวัดที่เรียกว่าโดริกินะครับคล้ายกับชั่งพลังงานดิบของร่างกายนั่นแหละยิ่งโดริกิสูงวิชาทั้งหกเนี่ยก็จะยิ่งรุนแรงแต่โดริกินะครับก็จะวัดเฉพาะพลังของมนุษย์ไม่ใช่พลังของผลปีศาจมันจึงสะท้อนให้เห็นว่าผู้ใช้วิชาหกรูปแบบแท้จริงแล้วเนี่ยก็คือคนที่ฝึกร่างกายจนท้าทายธรรมชาติของตัวเองวิชาหกรูปแบบนะครับถูกใช้โดย ซี พี ไนน์ ซี พี ศูนย์ แล้วก็ทหารเรือระดับสูงหลายคนครับหรือแม้แต่โคบี้เนี่ยก็ใช้ท่าโซใส่ลูฟี่ด้วยพลเรือโทอย่างโมมอนกาแล้วก็ดาวเมเชียนะครับก็เคยใช้ท่าพวกเนี้ยในสงครามมารีนฟอร์ดด้วยแม้จะไม่ใช้ท่าสมบูรณ์เท่ากับ ซี พี ไนน์ นะครับแต่ก็พิสูจน์อย่างหนึ่งว่าวิชาหกรูปแบบเนี่ยไม่ได้เป็นวิชาลับขององค์กรลับอย่าง ซี พี ไนน์ อย่างเดียวแต่เป็นวิชาที่กระจายอยู่ทั่วโลกของทหารเรือครับและที่น่าสนใจก็คือแม้แต่คนนอกองค์กรเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อย่างที่ลูฟี่นะครับใช้เกียร์สองจนเร่งการไหลเวียนของเลือดแล้วก็เข้าใจพื้นฐานของท่าโซเป็นอย่างดีหรือซันจินะครับที่พัฒนาท่าอย่างเดินชมจันทร์จนเหยียบกลางอากาศได้นะครับผมทั้งหมดนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าท่าวิชาหกรูปแบบเนี่ยไม่ใช่วิชาลับแต่มันก็คือระบบที่ใครก็ตามที่เข้าใจหลักการของมันเนี่ยจะสามารถพัฒนาแล้วก็ใช้งานมันได้ครับโดยวิชาหกรูปแบบนะครับมีอะไรกันบ้างเราไปเริ่มจากวิชาแรกก่อนเลยครับนั่นก็คือวิชาอย่างท่าเดินชมจันทร์ครับผมเดินชมจันทร์นะครับก็คือเทคนิคที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถเตะอากาศด้วยแรงมหาศาลจนตัวเองเนี่ยพุ่งขึ้นแล้วก็ลอยอยู่กลางอากาศได้นานราวกับบินได้จริงๆสมาชิก ซี พี ไนน์ ก็ใช้เทคนิคนี้นะครับเพื่อเคลื่อนที่ระยะไกลโดยไม่ต้องแตะพื้นและยังช่วยให้พวกเขาเนี่ยจู่โจมคู่ต่อสู้จากมุมสูงได้อย่างรวดเร็วด้วยหนึ่งในผู้ใช้ที่พัฒนาเทคนิคนี้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ล็อบลุจิเขาเนี่ยผสมท่าอย่างเดินชมจันทร์เข้ากับท่าโซนะครับกลายเป็นการเคลื่อนที่แบบสามมิติที่เรียกว่าคามิสริครับทำให้เคลื่อนที่ได้ทั้งเร็วแล้วก็อิสระในทุกทิศทาง ส่วนฟุคุโร่นะครับเองก็สามารถใช้ท่าเดินชมจันทร์ได้ด้วยขาข้างเดียว แม้จะควบคุมได้ยากกว่าเดินก็ตาม แต่เขาก็สามารถใช้ได้ครับท่านี้ก็ยังถูกใช้ในเชิงรุก เช่นตอนที่รุจินะครับพุ่งขึ้นกลางอากาศก่อนล็อกลูฟี่แล้วก็ทิ้งตัวลงมาราวกับท่าเบียดกระแทกทำให้เกิดหลุมใหญ่ในทันที แม้จะทรงพลังนะครับแต่ท่าเดินชมจันทร์เนี่ยก็มีข้อเสียสำคัญก็คือมันพึ่งพาแรงขาเป็นอย่างมากเลยนะครับเพียงแค่ถูกจับขาหรือถูกล็อกช่วงล่างเทคนิคนี้ก็จะถูกรบกวนทันทีเหมือนในศึกระหว่างฟุคุโร่ปะทะกับแฟรงกี้นะครับที่แฟรงกี้เนี่ยจับขาของเขาไว้จนการเคลื่อนที่เนี่ยรวนอย่างเห็นได้ชัดเลยถึงอย่างนั้นนะครับเราก็ยังเห็นรุจิเนี่ยใช้ท่าเดินชมจันทร์ด้วยขาข้างเดียวแบบก้าวกระโดดต่อเนื่องด้วยเพื่อคงตัวเองให้อยู่กลางอากาศได้นั่นเองนี่ก็คือหนึ่งในเทคนิคที่แสดงถึงการฝึกฝนเหนือมนุษย์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญของเหล่าวิชาหกรูปแบบผู้ฝึกวิชาใต้รัฐบาลโลกนั่นเองครับโดยวิชานี้นะครับก็มีผู้ใช้ดังนี้เลยนะครับผม ต่อจากเทคนิคเดินอากาศอย่างเดินชมจันทร์นะครับผมเราก็มาอยู่ที่ท่าอีกท่าหนึ่งก็คือกายาเหล็กนั่นเองครับกายาเหล็กนะครับก็คือเทคนิคที่ผู้ใช้เนี่ยเกร็งกล้ามเนื้อจนแข็งจนมีความแข็งแกร่งระดับเหล็กแข็งจนแม้กระทั่งผิวหนังเองก็ทนทานขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดจุดเด่นก็คือทำให้ผู้ใช้เนี่ยรับแรงปะทะได้อย่างมหาศาลและยังเพิ่มพลังทำลายของการโจมตีที่ออกจากร่างที่แข็งนี้ด้วยความแข็งแกร่งของกายาเหล็กนะครับแตกต่างกันไปตามสภาพร่างกายของแต่ละคนยิ่งกล้ามเนื้อแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทนแรงปะทะได้มากเท่านั้นเช่นเดียวกับการโจมตีที่ยิ่งหนักแน่นขึ้นไปตามระดับพละกำลังของผู้ใช้นะครับแต่วิชากายาเหล็กก็มีข้อจำกัดที่สำคัญนะครับนั่นก็คือความแข็งแกร่งของร่างกายก็คือเพดานของมันนั่นเองการโดนแรงปะทะเกินกว่าความแข็งแกร่งที่ผู้ใช้รองรับได้ถ้ากายาเหล็กก็จะถูกทะลวงทันทีครับอีกหนึ่งข้อเสียของกายาเหล็กนะครับนั่นก็คือเมื่อใช้แล้วเนี่ยร่างกายจะเคลื่อนไหวไม่ได้คล้ายกับการตรึงตัวให้แข็งค้างอยู่ยกเว้นผู้ใช้เพียงคนเดียวนั่นก็คือจาบาครับที่ยังสามารถใช้ท่ากายาเหล็กแล้วเคลื่อนที่ไปพร้อมกับการแข็งตัวของกล้ามเนื้อได้ครับนอกจากนี้กายาเหล็กยังไม่สามารถป้องกันการโจมตีที่ไม่ใช่แรงกายเช่นความร้อนสูงหรือการเผาไหม้ได้ทำให้ผู้ใช้เนี่ยยังคงเสี่ยงต่อการโจมตีแบบธาตุอยู่เหมือนเดิมแม้ระดับความชำนาญสูงก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาเนี่ยไร้เทียมทานแต่จะเพิ่มขีดจำกัดที่ทนทานขึ้นเรื่อยๆตามประสบการณ์แล้วก็การฝึกฝนเท่านั้นครับนี่ก็คือกายาเหล็กที่ทั้งทรงพลังและก็เต็มไปด้วยข้อจำกัดและก็คือหนึ่งในแก่นของศิลปะการต่อสู้แบบวิชาหกรูปแบบที่เผยให้เห็นความแข็งแกร่งนั้นต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงเสมอครับและนี่ก็คือหน้าตาของผู้ที่ใช้วิชากายาเหล็กในเรื่องที่เปิดเผยในปัจจุบันนะครับผมต่อมานะครับเราก็มาอีกหนึ่งเทคนิคสำคัญของวิชาหกรูปแบบนะครับนั่นก็คือท่าอย่างเท้าวายุครับ ท่าวายุนะครับก็คือท่าที่ผู้ใช้เนี่ยเตะด้วยความเร็วและก็ความแรงระดับเหนือมนุษย์ครับจนเกิดเป็นคลื่นลมที่ถูกบีบอัดเป็นเสี้ยวคมเหมือนใบมีดมีพลังมากพอที่จะผ่าร่างของมนุษย์ได้หรือแม้แต่ผ่าตึกทั้งหลังออกเป็นสองส่วนได้เลยขึ้นอยู่กับพลังและก็ขนาดของการโจมตีครับโดยในปกติแล้วเนี่ยท่าอย่างเท้าวายุเนี่ยจะใช้ผ่านการเตะแต่ก็ไม่จำกัดเฉพาะขาเท่านั้นสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือความเร็วสูงของอวัยวะที่ยื่นออกมาไม่ว่าจะเป็นหางคอหรือส่วนใดที่พุ่งผ่านอากาศด้วยแรงระดับรุนแรงก็สามารถสร้างคลื่นลมผ่าแบบนี้ได้เช่นกันในหมู่ ซี พี ไนน์ นะครับผู้ที่เป็นสัญลักษณ์ของเท้าวายุอย่างแท้จริงนั่นก็คือคาคุผู้เชี่ยวชาญท่านี้มากที่สุดครับและมักใช้มันร่วมกับดาบสองเล่มในสไตล์วิชาสี่ดาบนอกจากนี้หลังจากเข้าสู่ร่างลูกผสมด้วยพลังผลโซออนเขาก็ยังสามารถคิดค้นท่าเท้าวายุเวอร์ชันใหม่ๆได้เองทั้งที่ไม่ได้รับการฝึกฝนท่านี้เพิ่มเติมแม้แต่น้อยเท้าวายุนะครับจึงไม่ใช่แค่ท่าโจมตีระยะไกลของวิชาลับหกรูปแบบแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ความเร็วความแข็งแกร่งและก็สัญชาตญาณการต่อสู้ระดับสูงของเหล่า ซี พี ไนน์ โดยเฉพาะผู้ที่สามารถต่อยอดมันไปอย่างไกลโดยเฉพาะคาคุครับและนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ที่ใช้วิชาเท้าวายุที่เปิดเผยในเรื่องในปัจจุบันนะครับผมและเราก็มาถึงหนึ่งในท่าที่เป็นจุดเด่นที่สุดของวิชาหกรูปแบบนะครับนั่นก็คือโซเทคนิคการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือการมองเห็นครับหลักการของโซก็คือการเตะพื้นมากกว่าสิบครั้งภายในเสี้ยววินาทีเดียวทำให้ผู้ใช้เนี่ยพุ่งตัวด้วยความเร็วสูงจนเหมือนหายตัวไปใช้ได้ทั้งในเชิงการหลบโจมตีแล้วก็เข้าประชิดคู่ต่อสู้พร้อมกับความแรงที่เพิ่มขึ้นตามโมเมนตัมของความเร็วนะครับโซนะครับก็เป็นหนึ่งในท่าที่เรียนง่ายที่สุดในกลุ่มวิชาหกรูปแบบเห็นได้จากการที่สมาชิกส่วนใหญ่ของ ซี พี ไนน์ เนี่ยใช้มันได้เนโรเองก็ใช้มันได้เช่นกันระหว่างการต่อสู้บนเรืออย่างพับปิ้งทอมนะครับแต่เพราะฝึกไม่สมบูรณ์นะครับความเร็วของเขาเนี่ยจึงไม่สามารถหายตัวได้จริงเป็นเพียงการเร่งความเร็วแบบวิ่งเร็วเท่านั้นอีกตัวอย่างที่ชัดนั่นก็คือโคบี้นะครับหลังจากฝึกกับกราฟเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยเขาก็สามารถใช้ท่าอย่างโซได้สมบูรณ์เห็นได้จากตอนที่ใช้โชลูฟี่หลังศึกที่ เอ็น เอส Lobby นะครับแล้วก็ในสงครามมารินฟอร์ดซึ่งแสดงให้เห็นว่าท่าโซเนี่ยเป็นท่าที่เข้าถึงง่ายที่สุดในกลุ่มของวิชาหกรูปแบบและก็เป็นพื้นฐานที่ผู้ฝึกใหม่ๆเนี่ยมักจะเริ่มจากท่านี้ก่อนน่าสนใจก็คือลูฟี่นะครับก็สามารถใช้โซได้เช่นกันเมื่อเข้าสู่เกียร์สองนะครับที่เร่งระบบเผาผลาญให้ร่างกายเคลื่อนไหวด้วยความเร็วระดับหายวับจนเร็วกว่าบรูโน่เสียอีกและก็ในอีกด้านหนึ่งนะครับท่าของคุโระอย่างท่าหลอนปิดชีพเนี่ยก็มีความเร็วระดับใกล้เคียงกับท่าโซแต่ต่างกันตรงที่คุโระเขาไม่สามารถควบคุมทิศทางหรือว่ารู้ระยะที่ตัวเองไปได้ขณะผู้ที่ใช้ท่าโซของ ซี พี ไนน์ ทุกคนนะครับสามารถควบคุมมันได้อย่างแม่นยำจากการที่ตัวละครหลายตัวนะครับสามารถลอกเลียนหรือพัฒนาเทคนิคใกล้เคียงกันได้ทำให้มีการสันนิษฐานว่าโซเนี่ยอาจจะเป็นเทคนิคพื้นฐานที่สุดของวิชาหกรูปแบบและเป็น บันไดขั้นแรกสำหรับผู้ที่ต้องการก้าวเข้าสู่ศิลปะการต่อสู้สายนี้อย่างแท้จริงครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ที่สามารถใช้วิชาอย่างโซได้ในเรื่องนะครับผมและเราก็มาถึงหนึ่งในท่าโจมตีระยะประชิดที่อันตรายที่สุดของวิชาหกรูปแบบนะครับ ดัชนีเหล็กนะครับ ปลายนิ้วที่แทงทะลุเหมือนกระสุน ดัชนีเหล็กนะครับ ก็คือเทคนิคที่ผู้ใช้เนี่ยกระแทกปลายนิ้วเข้าใส่ร่างเป้าหมายด้วยความเร็วสูงมาก จนเกิดรอยแผลลึกขนาดเท่ากับรูกระสุนปืน ความแม่นยำและความรวดเร็วของท่าเนี่ยเข้ากันได้อย่างลงตัวกับความคล่องตัวระดับสูงของผู้ฝึกวิชาหกรูปแบบ ทำให้ดัชนีเหล็กนะครับกลายเป็นอาวุธสังหารที่น่ากลัวมากในระยะประชิดครับ และถ้าผู้ใช้เนี่ยเสริมปลายนิ้วด้วยฮาคิเกาะเข้าแล้วก็ก็จะทำให้แรงทะลุทะลวงเนี่ยยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ และสำหรับผู้ที่ใช้ผลปีศาจสายโซออนนะครับ อย่างลุจิ จาบา ดาเมเชียน แล้วก็ฮูฮูสเนี่ยร่างที่เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ของพวกเขาเนี่ยก็เพิ่มความคมของกรงเล็บ ทำให้ท่าดัชนีเหล็กเนี่ยกลายเป็นการโจมตีที่เหมือนกระสุนข้างยุคใหม่ คมกว่าแรงกว่า และก็อันตรายกว่าปกติด้วยครับ อีกสิ่งที่ทำให้ท่านี้ยิ่งหลากหลายนั่นก็คือสมาชิก ซี พี ไนน์ เกือบทุกคนต่างมีดัชนีเหล็กเวอร์ชันเฉพาะของตัวเองด้วย ยกเว้นบรูโน่เพียงคนเดียวที่ไม่เคยโชว์ท่านี้ออกมานะครับ อย่างไรก็ตามดัชนีเหล็กก็มีความเสี่ยงสำคัญนะครับ นั่นก็คือปลายนิ้วคือหนึ่งในส่วนที่เปราะบางที่สุดของร่างกายครับ ถ้าผู้ใช้โจมตีใส่ผู้ที่ใช้ฮาคิเกาะมีโอกาสสูงมากที่นิ้วของผู้ใช้จะหักได้ทันที และกับผู้ที่กินผลโกมุโกมุโนนะครับ นั่นก็ทำให้ท่าเนี่ยยิ่งไร้ผล เพราะปลายนิ้วมนุษย์ไม่สามารถเจาะเนื้อยางของลูฟี่ได้เลย แม้จะใช้ท่าดัชนีเหล็กในระดับสูงก็ตามครับ ด้วยข้อดีและก็ข้อจำกัดของดัชนีเหล็กนะครับ จึงเป็นท่าที่อาศัยทั้งความเร็ว ความกล้า และความแม่นยำ หนึ่งในหัวใจของศิลปะการต่อสู้วิชาหกรูปแบบที่สร้างชื่อให้กับเหล่า ซี พี ไนน์ ให้น่าเกรงขามในทุกสนามรบครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้ที่ใช้วิชาดัชนีเหล็กที่เปิดเผยมาในเรื่องนะครับ แล้วก็มาถึงท่าอย่างท่ากายากระดาษนะครับ ร่างกระดาษที่สามารถหลบหลีกทุกการโจมตีได้ ในบรรดาวิชาหกรูปแบบนะครับ วิชากายากระดาษเนี่ยถือเป็นท่าที่แตกต่างจากท่าโจมตีอื่นอย่างชัดเจน เพราะมันไม่เน้นพลังทำลาย แต่เน้นการหลบหลีกในระดับเหนือมนุษย์ครับ นี่ก็คือท่ากายากระดาษ ร่างกระดาษที่พลิ้วตามลม หลักการของท่านี้นะครับก็คือการผ่อนคลายร่างกายจนถึงขีดสุด ทำให้ร่างกายเบา ยืดหยุ่น และก็โค้งตัวได้เหมือนแผ่นกระดาษ ผู้ใช้เนี่ยสามารถเบี่ยงตัวหลบหมัด หลีกคมดาบ หรือแม้แต่การโจมตีที่รวดเร็วระดับเข้าตาไม่ทันก็ยังสามารถหลุดออกจากวิถีได้ด้วย ความพลิ้วของสภาวะของร่างกายนี้ครับ ในสภาวะร่างกระดาษเนี่ยผู้ใช้ไม่เพียงแค่ยืดหยุ่นเท่านั้น แต่ยังสามารถลอยตามกระแสลมได้ด้วย ช่วยให้การเคลื่อนไหวในรูปแบบที่มนุษย์ปกติทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้ เช่น การค่อยๆดึงร่างหลบในแนวตั้ง แนวนอน หรือบิดหลบในมุมที่ไม่คาดคิดครับ วิชากายากระดาษจึงเป็นเทคนิคที่ทำงานตรงข้ามกับวิชาอย่างกายาเหล็กอย่างสิ้นเชิงเลย ถ้ากายาเหล็กคือการตึงร่างให้แข็งแรงที่สุด ท่ากายากระดาษก็คือการปล่อยร่างให้ปลิวที่สุดนั่นเองครับ ในสนามรบผู้ใช้วิชาอย่างกายากระดาษมักถูกมองว่าเป็นศัตรูที่จัดการยากครับ เพราะการโจมตีธรรมดาเนี่ยแทบจะไม่สามารถสัมผัสร่างกายของพวกเขาได้เลย จนกว่าจะจับจังหวะการเคลื่อนไหวที่พลิ้วไหวไร้รูปแบบนี้ได้ครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ที่ใช้วิชากายากระดาษที่เปิดเผยขึ้นมาในเรื่องนะครับผม และเราก็มาถึงท่าสุดท้ายของผู้ที่ใช้วิชา หก รูปแบบได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ นั่นก็คือวิชาลับอย่างโรคุโอกัน หรือปืนพิฆาต หก ราชันนั่นเองครับ ท่าโจมตีที่สูงสุดและก็อันตรายที่สุดสำหรับวิชาลับในสำนักนี้ครับ ร็อบรุจิเคยกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ที่ใช้ท่าอย่างโรคุโอกันได้ จะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทั้ง หก ท่าอื่นแบบสมบูรณ์แบบเท่านั้น นี่จึงเป็นท่าที่ไม่ใช่แค่รุนแรงที่สุด แต่เป็นสัญลักษณ์ของระดับฝีมือในฐานะผู้ใช้วิชา หก รูปแบบที่แท้จริงครับ โดยวิธีการใช้ท่าอย่างโรคุโอกันนะครับ ก็คือผู้ใช้เนี่ยจะกำหมัดทั้งสองวางไว้ตรงหน้าร่างเป้าหมาย ก่อนอัดพลังกล้ามเนื้อทั้งหมดเข้าสู่จุดหมัด และปล่อยเป็นคลื่นแรงกระแทกพุ่งออกจากกำปั้นโดยตรง ผลลัพธ์ก็คือความเสียหายภายในร่างเป้าหมายที่รุนแรงคล้ายกับช็อคที่เกิดจาก Impact Dial หรือ Reject Dial นั่นเองครับ ความพิเศษของคลื่นกระแทกนี้ก็คือสามารถเจาะผ่านการป้องกันของร่างยางได้ แม้ลูฟี่ซึ่งโดยธรรมชาติทนต่อการโจมตีแบบทุบตีก็ไม่สามารถกันแรงสั่นสะเทือนภายในของท่าโรคุโอกันได้เลย ก่อน time skip นะครับรุจิเองก็ยังแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ใช้เพียงคนเดียวในโลก เขาถึงขั้นกับหอบหลังจากปล่อยท่าอย่างโรคุโอกัน แสดงว่าท่านี้กินพลังรุนแรงและก็ใช้เฉพาะในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆครับแต่หลัง time skip นะครับเขาก็ได้พัฒนาร่างกายจนข้ามข้อจำกัดดังกล่าวไปแล้ว ทำให้ท่าโรคุโอกันกลายเป็นอาวุธที่ทั้งรุนแรงและก็ใช้งานได้อย่างมั่นคงยิ่งกว่าเดิม โรคุโอกันนะครับจึงถือเป็นบทสรุปของวิชา หก รูปแบบ ท่าไม้ตายที่รวมความเร็วพลังความแม่นยำและความชำนาญไว้ทั้งหมดในหมัดเดียวครับผมวิชาหกรูปแบบนะครับก็คือชุดท่าต่อสู้ที่ผลักขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ไปสูงสุด ทั้งความเร็วพลังการป้องกันและความคล่องตัวครับ จากท่าโซที่หายตัวได้ไปจนถึงท่าเดินชมจันทร์ที่สามารถเหยียบอากาศได้ และท่ากายาเหล็กที่แข็งดังเหล็กครับ สุดท้ายก็คือโรคุโอกันท่าไม้ตายที่ใช้ได้เฉพาะผู้เชี่ยวชาญทั้งหกท่าเท่านั้น และเป็นสัญลักษณ์ว่าผู้ใช้ก้าวถึงระดับสูงสุดของศาสตร์นี้แล้ววิชาหกรูปแบบนะครับจึงพิสูจน์ว่าในโลก One Piece พลังที่น่ากลัวที่สุดไม่จำเป็นต้องมาจากพลังของผลปีศาจเสมอไป แต่เกิดจากการฝึกของมนุษย์ให้สุดขีดได้เช่นกันครับ